พี่น้องคะมื้อนี้มาพบพ้อกับยายสิทธิ์แปดหลอดคือเก่านะคะมื้อนี้ยายสิทธิ์จะนำเรื่องราวของหมอร้องหมอลำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องคะพี่น้องคะเชื่อบ่การที่ว่าคนเฮาที่เคยมีบุญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตหรือว่าเป็นมีบุญร่วมกันมาตั้งแต่ใดแต่ไรกะสร้างค่ะพี่น้องจั่งได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกันเด้ค่ะพี่น้องกะเปรียบเทียบกะคือจั่งเฮากับพ่อแม่เฮานี่ค่ะพี่น้องกะต้องเคยมีบุญร่วมหรือกรรมร่วมกันมาค่ะพี่น้องจั่งได้มาพบเจอกันจั่งได้มาเป็นลูกเป็นหลานกันนะคะพี่น้องคะค่ะที่ยายสิทธิ์จะนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอยู่นี่ก็น้องอ่ายายสิทธิ์จะมาเว้าถึงเรื่องราวของน้องคำล่าลำละครค่ะพี่น้องคำล่าลำละครค่ะอ่าน้องเกิดมาเพื่อสิเป็นศิลปินของค่ายเพชรลำเพลินโดยตรงค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องคำล่าลำละครค่ะเป็นสาวสาวลาวคนแรกที่หอบฝันข้ามโขงมาตามฝันมาสานฝันให้เจ้าของค่ะแล้วก็บ่ได้มาโดยง่ายเด้ค่ะพี่น้องตอนแรกน้องมาออดิชั่นที่เพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องแต่อ่าบอสโจเพิ่นก็บ่ได้รับน้องเขาเขาในวงสาวน้อยนะคะแต่เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มได้ปาค่ะเพราะว่าน้องก็มีแววมีแววอ่ะเสียงดีหน้าตาดีค่ะแล้วคุณย่าสุภาพเพิ่นก็เอ็นดูนี่เห็นบ่ค่ะมันเป็นความบุญร่วมกันมาจั่งใดบ่รู้ค่ะเห็นบ่บอสโจเพิ่นก็เมตตาแทนที่ว่าออดิออดิชั่นบ่รับแล้วก็แทนที่จะกลับบ้านเด้ค่ะแต่ก็ยังมีบุญร่วมกันอีกคุณแม่สุภาพก็เอ็นดูน้องคำหล้าค่ะแล้วบอสโจแล้วก็คุณย่าสุภาพก็ได้นำพาน้องคำล่าลำละครค่ะมาหากะผู้ใหญ่อ่าผู้ใหญ่สายจวดของเฮานี่ค่ะแม่พรพิรดีของค่ายเพชรลำเพลินซึ่งเป็นลูกชายใหญ่ของแม่สุภาพเป็นลูกชายใหญ่ของเป็นพี่ชายใหญ่ของบอสโจยมนินทร์คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะถ้าจะเปรียบเทียบเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพิ่นเกิดมาเพื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นดาวประดับแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นบ่ค่ะพ่อตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปหาบอสโจมีแต่ความดังความปังความรวยความเฮงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นบุญบุญพาวาสนาส่งค่ะแล้วหันมาทางน้องคำล่าลำละครค่ะพี่น้องพ่อแต่เขามาอยู่ค่ายเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องหลายๆอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหลายเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนั้นขณะขณะที่ เพจของ ผู้ใหญ่สายจวดเพิ่นกำลังไลฟ์สดค่ะพี่น้องจาก คนบ่เคยเข้าไปเบิ่งหลายปานนั้นคนเป็นหมื่นกว่าค่ะพี่น้องเข้าไปติดตามเข้าไปเบิ่งอ่าติดตาม ผู้ใหญ่เพิ่นไลฟ์สดแล้วแม่พรพิรดีก็ว่า ขนาดแม่พรเองก็ยัง รู้สึกตื่นเต้นตกใจอยู่เลยค่ะพี่น้องที่มี เอฟ ซี หลากหลายคนให้ความสนใจน้องคำล่าลำละคร ค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะยายศรีถึงบอกว่าบุญผลามันมีอีหลี แล้วน้องคำล่าลำละครนี่ค่ะเพิ่นก็ได้เว้ากับ พ่อ แล้วก็บอกกับแม่พรนะคะเพิ่นบอกว่าอ่าลานี่ล่ะค่ะสิพาพ่อพาแม่รวยเอง ค่ะเพิ่นเว้าออกมาประมาณนี้เลยนะคะพี่น้องค่ะนั่นล่ะค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าบ่ว่าสิแม่ย่าสุภาพเพิ่นก็ให้ความเอ็นดูให้ความรัก อ่าทุกสิ่งอย่างอันใดน้องขาดเหลือ น้องขามาอันใดขาดเหลือเพิ่นก็พาไปช็อปไปซื้อหาเสื้อผ้าใหม่ๆให้ใส่ค่ะให้การดูแลเอาใจใส่ น้องอย่างดีค่ะ นะคะแล้วก็มี อ่าเพจนี่ค่ะพี่น้องคะเพิ่นออกมาว่าชื่นชมแม่พร สาวล่า อ่าน้องยิ้มได้แล้วค่อยๆฝึกร้องไปนิด อ่าจะทำให้คนไทยฟังแล้วชื่นชอบมาก แค่คำล่าขอบคุณพ่อโจ อ่าน้องหมวยบ่าวตุ้ย น้องก็คิดดีคิดบวกอ่อนโยนจนหมดดราม่าไปเลยค่ะโลกสดใสของล่า ขอแค่ได้มี งานทำมีเงินส่งทางบ้าน ให้อยู่ปลอดภัยให้เกียรติคนอยากเป็นศิลปิน อ่าไม่ใช่คนเจ้าชู้ลาวผู้ดีไว้ตัวก็มี อ่าหลาไว้ใจแม่พรและขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่เมตตาขอบคุณย่า ที่ให้บ้านพักชั่วคราวอ่าน่ารัก ลูกทุกคน น่ารักลูกทุกๆคนจริงๆค่ะค่ะจึงแนะนำล่า ที่แนะนำล่าต่อไปก็ไม่ว่าเรื่อง แรงงานต่างชาติและการเดินทางการไปทำงานข้ามจังหวัดไปหาแรงงานจังหวัด และกรมแรงงานการให้ที่พักพิง ลากกลับไป ลาวสักวันที่สองสิงหาก็ต้องทำพาสปอร์ตมาทำงานไม่ใช่มาแบบท่องเที่ยวตรงนี้มีคนรู้หมด อาจจะหลบทำงานไม่ได้ ค่ะจียอนที่สัญชาติเกาหลีเขายังเป็นดาราในไทยได้เลยศึกษามาสอบถาม ผู้รู้ดูแล้วค่ะ นี่นะคะคือน้องก็สิพยายามว่า อย่ารังเกียจน้องเลยค่ะตั้งแต่น้องจียอนที่เป็นศิลปินเอ่อที่เป็นดาราดังๆเพิ่นก็เป็นคนเกาหลีแต่เพิ่นก็สามารถเข้ามาเป็นอ่าดารา ให้สำหรับกับเมืองไทยเฮาได้จังซี่ค่ะพี่น้องคะค่ะการที่การที่มีเด็กมาสมัครในวงมีสิ่งที่ทำให้ผู้ชมเปิดใจและรักอยากเห็นอยากสนับสนุนมากๆแบบเต้าหยองแบบต้นน้ำแบบอุ๋งอิง ไม่หายากใคร ได้ไว้ในวงคือตาถึงค่ะนี่ค่ะเพิ่นได้ออกมาเว้าประมาณนี้คือ แบบ ศิลปินนักร้องที่เพิ่นเว้านี่ก็คือพวกน้องน้องน้องเต้าหยองน้องแบบต้นน้ำน้องอุ๋งอิง ค่ะคือผู้ใดได้ไว้ในวงนั่นก็ถือว่าตาถึงมากค่ะรวยแน่นอนคนที่ติดตาม อ่าคนที่ติดตามมีแต่จะเพิ่มขึ้น วงศิลปินต้องอ่อนโยนไม่ใช่เคร่งเครียดไม่มีคนกำจัดคนดีไม่ให้โอกาสหรือส่งเสริมคนที่มีความสามารถ อยู่ แค่คนทำงานหาเงิน นะคะแฟนคลับไม่ไม่ชอบไม่ได้พลังบวกน้องล่าคือคนจะมาทำวงให้วง ให้การจริงจังแข็งและก็ยิ้มดูดี และมีความสุขมากขึ้นจนเป็นพลังบวกไปสู่แฟนเพลงทั้งประเทศได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ หลายคนค่ะออกมาชื่นชอบน้องคำล่าเยอะแยะมากมายค่ะ ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ เฮ้านะคะซึ่งเป็น เอฟ ซี กะสนับสนุนศิลปินที่เพิ่น หอบฝันนะคะมีความพยายามเดินตามฝันก็ขอให้น้องน้องคำหล้าลำละครค่ะอ่าเดินตามฝันให้ถึงฝันที่ตัวเองตั้งไว้นะคะสู้ๆแล้วก็จงรักภักดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับวงให้มากรักพ่อรักแม่ให้มากๆค่ะพาวงเพชรลำเพลินให้เจริญรุ่งเรืองไปนะคะสำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ